ถ้าพูดถึงคำว่าผู้นำในประวัติศาสตร์ หลายคนก็คงนึกถึงกษัตริย์หรือนักรบใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยไหมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความเป็นผู้นำในอีกมุมมองหนึ่งครับ เป็นมุมที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยไม่ได้เริ่มที่คน ไม่ได้เริ่มที่วีรบุรุษหรือกษัตริย์องค์ไหนเลย แต่เริ่มต้นที่สัตว์ตัวหนึ่งครับ ใช่แล้วครับ สัตว์ เป็นแม่วัวที่กำลังจะเรียกร้องความยุติธรรมจากพระราชา โอเค ลองจินตนาการภาพตามไปพร้อมกันนะครับ เราย้อนกลับไปในอาณาจักรทมิฬโบราณ บนถนนกลางเมืองเลย มีขบวนเสด็จของเจ้าชายกำลังเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ดูรีบเร่ง แล้วก็เปี่ยมไปด้วยอำนาจ แล้วในชั่วพริบตานั้นเองครับ โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ลูกวัวตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งถูกชนจนเสียชีวิต คือท่ามกลางความเร็วและอำนาจของขบวนเสด็จเนี่ย เหมือนจะไม่มีใครสังเกตเห็นเหตุการณ์นี้เลยด้วยซ้ำ แต่ว่าเรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือสิ่งที่แม่วัวตัวนั้นทำหลังจากนี้ ด้วยความเศร้าโศกเสียใจเนี่ย มันเดินทางไปที่หน้าพระราชวังครับ แล้วก็ใช้เขาของมัน ตีระฆังระฆังแห่งความยุติธรรมที่แขวนอยู่หน้าวังนั่นแหละครับ ซึ่งการกระทำที่ดูเหมือนจะมาจากความสิ้นหวังนี่เอง กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเลยครับ พอพระราชาได้ยินเสียงระฆังก็ตรงออกมาดูใช่ไหมครับ แล้วก็ได้รู้ความจริงทั้งหมด ที่สำคัญคือทรงรู้ว่าคนที่ก่อเรื่องเนี่ยก็คือลูกชายของพระองค์เอง แต่พระองค์ก็ตัดสินคดีนี้อย่างยุติธรรมเลยนะครับ ถึงแม้ว่าบทลงโทษจะรุนแรงก็ตาม เรื่องนี้มันสะท้อนหลักการสำคัญอย่างหนึ่งได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือแม้ว่าผู้ปกครองจะยิ่งใหญ่ทรงอำนาจแค่ไหนก็ตาม ก็ยังต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและหลักศีลธรรมเดียวกัน เรื่องเล่าโบราณเรื่องนี้มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะครับ เป็นคำถามที่ยังทันสมัยอยู่เสมอเลยก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าตัวกษัตริย์ หรือผู้มีอำนาจเนี่ยแหละ ที่เป็นฝ่ายทำผิดซะเอง แล้วใครล่ะครับ ที่จะมาทำให้คนเหล่านี้ต้องรับผิดชอบ และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของเราจะเชื่อมโยงมาถึงคณะสงฆ์พอดีเลย เราลองมาดูกันนะครับว่า ในประวัติศาสตร์ของหลาย ๆ สังคมเนี่ย คณะสงฆ์ในพุทธศาสนา เข้ามามีบทบาทในการเป็นเหมือนผู้ค้ำจุนหลักศีลและธรรมนี้ได้ยังไง เราข้ามมาที่ศรีลังกาสมัยโบราณกันบ้างนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอาณาจักรกำลังเจอกับวิกฤตครั้งใหญ่เลย คือมีปัญหาเรื่องการสืบราชบัลลังก์สองพี่น้องที่เป็นรัชทายาทก็แย่งชิงบัลลังก์กัน อนาคตของชาติเรียกได้ว่าแขวนอยู่บนเส้นด้ายเลยครับ แล้วรู้ไหมครับว่าอำนาจการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ตกไปอยู่ในมือของใคร ใช่แล้วครับ คณะสงฆ์นั่นเอง คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ คณะสงฆ์ไม่ได้เลือกแค่ว่า ใครเป็นพี่ ใครเป็นน้อง หรือใครมีสิทธิ์ตามลำดับก่อนหลังเท่านั้นนะครับ แต่ท่านใช้เกณฑ์อื่น เป็นเกณฑ์ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเลย ในการพิจารณาว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมจะเป็นกษัตริย์ ซึ่งหลักการที่ว่าเนี่ยนะครับ เราเรียกกันว่าทศพิธราชธรรม หรือก็คือคุณธรรม 10 ประการสำหรับพระราชา ก็จะมีตั้งแต่เรื่องการให้ทาน การมีความซื่อสัตย์ การเสียสละ ไปจนถึงความไม่โกรธอะไรพวกนี้ล่ะครับ ดังนั้น หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ความเป็นผู้นำในยุคนั้นเนี่ยถูกวัดค่าด้วยกรอบของศีลธรรมและจริยธรรมที่ลึกซึ้งมากๆเลย และด้วยเหตุผลนี้แหละครับ คณะสงฆ์ก็เลยให้การสนับสนุนพระอนุชา ซึ่งถูกมองว่ามีคุณธรรมมากกว่า ท่านก็เลยทำหน้าที่เหมือนกับเป็น Kingmaker หรือผู้สถาปนากษัตริย์เลยทีเดียว คือเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางการเมืองของชาติ โดยใช้หลักศีลธรรมเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง ทีนี้บทบาทของคณะสงฆ์ไม่ได้มีแค่การคัดเลือกผู้นำนะครับ แต่ยังขยายไปถึงการทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ด้วย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ชาติบ้านเมืองกำลังเผชิญกับภัยคุกคาม ที่อาจจะสั่นคลอนการดำรงอยู่ของชาติเลย อย่างในเมียนมาเนี่ย บทบาทของคณะสงฆ์นี้ชัดเจนมากเลยครับ คือท่านเป็นทั้งผู้นำการเคลื่อนไหวเรียกร้องเอกราชจากเจ้าอาณานิคม ริเริ่มกระบวนการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ แถมยังเป็นผู้ที่คอยพิทักษ์รักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติไว้อีกด้วย คือเรียกได้เลยว่าความเป็นผู้นำของคณะสงฆ์เนี่ยเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของขบวนการชาตินิยมเลยครับ เพื่อปกป้องจิตวิญญาณของชาติเอาไว้ เอาละครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนบรรยากาศไปดูอีกที่หนึ่งกันบ้าง เป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไปแบบคนละขั้วเลย ที่เวียดนามในช่วงศตวรรษที่ 20 ที่นั่นเนี่ยพุทธศาสนาต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงอย่างหนักหน่วงมาก จนความตึงเครียดมันค่อยๆ สะสม แล้วก็เดินทางมาถึงจุดแตกหักในที่สุด ถ้าเราไล่ดูตามไทม์ไลน์นี้ จะเห็นเลยครับว่าวิกฤตมันค่อยๆ บานปลายยังไง มันเริ่มตั้งแต่ช่วงยุค 50 ที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโงดิ่งเสียมเนี่ยให้การสนับสนุนศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเป็นพิเศษ พอมาถึงต้นยุค 60 สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ลงไปอีกครับ มีการสั่งห้ามกิจกรรมทางพุทธศาสนา ไปจนถึงการทำลายพระพุทธรูป และสุดท้ายในปี 1963 มันก็นำไปสู่การประท้วงครั้งสุดท้ายที่สะเทือนใจคนทั้งโลก คือการที่พระภิกษุที่กว่างดึกทำอัตวินิบาตกรรมเพื่อปกป้องศรัทธาและผู้คนของท่าน บทบาทผู้นำของคณะสงฆ์เนี่ยไม่ได้แสดงออกแค่ในเรื่องการเมืองหรือศาสนาอย่างเดียวนะครับ แต่ยังปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆ ในยามที่ผู้คนต้องเผชิญกับความทุกข์ยากอย่างแสนสาหัสด้วย อย่างเหตุการณ์สึนามิครั้งใหญ่ที่ศรีลังกาเมื่อปี 2004 ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 50,000 คนนะครับ 50,000 คน คือมันเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่หลวงมาก เกินกว่าที่ใครจะรับมือได้ทัน และในช่วงเวลาที่วิกฤตที่สุดนี่แหละครับ บทบาทของคณะสงฆ์ก็ฉายชัดขึ้นมาเลย มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า ความช่วยเหลือจากคณะสงฆ์มาถึงก่อนใครทั้งหมด คือก่อนที่หน่วยงานรัฐ หรือความช่วยเหลือจากต่างชาติจะเดินทางไปถึงซะอีก พระสงฆ์ท่านอยู่ที่นั่นแล้ว คอยจัดหาที่พักพิง อาหาร และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เป็นที่พึ่งทางใจให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวัง คือท่านได้เปลี่ยนวัดซึ่งเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณ ให้กลายเป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ชั่วคราวเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างลึกซึ้งมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็มีรากฐานมาจากความเมตตากรุณานั่นเอง ทีนี้พอเรามองย้อนกลับไปดูตัวอย่างทั้งหมดที่เล่ามานะครับ ตั้งแต่เรื่องการเลือกกษัตริย์ในศรีลังกา การต่อสู้ในเมียนมาและเวียดนาม ไปจนถึงการช่วยเหลือในเหตุการณ์สึนามิ มันก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วอะไรคือคุณสมบัติหลักๆ ของความเป็นผู้นำในแบบฉบับของคณะสงฆ์กันแน่ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะครับ พอจะสรุปได้เป็นเสาหลัก 4 ประการครับ อย่างแรกเลยคือความกล้าหาญ กล้าที่จะเสี่ยงเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อย่างที่ 2 คือการสื่อสาร คือต้องพูดอย่างชัดเจน เด็ดขาด แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่น 3 คือการมอบหมายงาน ต้องรู้จักวางคนให้ถูกกับงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และสุดท้ายข้อ 4 คือ ความเด็ดขาด โดยเฉพาะในสถานการณ์คับขัน ต้องตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ คุณสมบัติทั้ง 4 อย่างนี้แหละครับ พอรวมกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นรูปแบบของความเป็นผู้นำที่ทรงพลังมากๆ เป็นการผสมผสานระหว่างอำนาจทางศีลธรรม เข้ากับการลงมือทำจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดจากประวัติศาสตร์ที่เราได้ดูกันมา มันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้กลับมาคิดถึงยุคสมัยของตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ในโลกทุกวันนี้ที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายที่ซับซ้อนเหลือเกิน คำว่า ผู้นำทางศีลธรรม มันมีความหมายว่ายังไงกันแน่ และท้ายที่สุดแล้ว เรากำลังมองหาผู้นำแบบไหนกันอยู่